ยิ่งค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะที่จะมาร่วมพูดคุยนะคะมี คุณอาทนายนกเขานะคะคุณนิติธรล้ำเหลือนะคะ
เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะคุณสาธิตแก้วหวานค่ะ
น่ารักมากถือเก้าอี้มาเองเลย ด้านนี้เลยค่ะคุณลุงอยู่บนเวที
ท่านที่สามคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมค่ะ และท่านที่กำลังจะตามมาคือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมแต่ว่ายังมาไม่ถึงนะคะ
น่ารักจริงๆด้วย ค่ะ เก้าอี้เป็นภาพประทับใจมากค่ะทุกคนดูแลตัวเองเอาเก้าอี้มาพร้อมเลยนะคะ ค่ะเรียนเชิญค่ะพูดคุยกับคุณลุงนะคะ
ดูแล้วดังๆทั้งนั้นเลยนะพวกพวกนี้นะ
มีบทบาทสำคัญ
ดังดังในด้านดีนะ
ดังนั้น เออดีนะเป็นคนที่ทำดีนะเออ
ครับก็กราบสวัสดีคุณลุงนะครับวันนี้ก็แล้วก็ญาติธรรมทุกท่านนะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
วันนี้ก็ ตั้งใจมามาก ไม่ได้ตั้งใจมากราบว่าคุณลุงมีอายุยืนยาวแปดสิบแปดปีแปดเดือนแปดสิบแปดวัน
ไอ้แปดวัน
แปดวันเออ
แปดวัน
เออ
ใส่แว่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ตั้งใจมากราบ คุณงามความดี ที่ลุงทำไว้บนแผ่นดินนี้ ทำให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน และผมเชื่อว่ามีประชาชนอย่างผมเนี่ย เดินตามอีกเยอะ ในสิ่งที่ คุณลุงทำ ผมอายุหกสิบปี แต่ว่า ผมเป็นคนที่มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในหัวใจ มีประชาชนในหัวใจ เช่นเช่นพี่น้องประชาชนทุกๆคน แต่ผม เชื่อว่ามีคนน้อยมาก ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีแล้ว ที่จะสนองคุณชาติ นี่หายาก หายากเข้าไปอีก ที่ จะเข้าถึงธรรม ไม่ได้หมายถึงการเข้าวัดไม่ได้หมายถึงการเข้าศาลาไม่ได้หมายถึงการสร้างพระสร้างเจดีย์ แต่หมายถึงคนที่เข้าถึงธรรมและใช้ธรรมในการดำเนินชีวิตและเอาชีวิตที่มีธรรมบอกกับพี่น้องประชาชนและทำคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองนี่หายากขึ้นไปอีก และก็หายากขึ้นอีก หาคนที่ทุ่มเทชีวิต เพื่อดำรง การอยู่ร่วมกัน สร้างความมั่นคงให้กับศูนย์กลางของการ ครองแผ่นดินโดยธรรม คือถึงองค์พระมหากษัตริย์ นี่หายากเข้าไปอีก ทำเพื่อชาติ ใช้ชีวิตถึงธรรมถึงพระธรรม ใช้ชีวิตสนับสนุนผู้ครองแผ่นดินโดยธรรม ให้เป็นหลักและนำพาประชาชนไปถึงชาติศาสนา ปรบมือดังๆครับไม่ต้องอายต้อนรับหมอวรงค์ดังๆอ่า
อ่า ขอบคุณมากหมออ่า
เราหายากนะครับ หายากคนที่ไปถึงชาติถึง ศาสนาพระมหากษัตริย์ และจะยิ่งหายากมาก เพราะคนที่ถึงสามส่วนนั้นเนี่ย อาจจะต้องดูแลตัวเองให้ดี ให้มีความร่ำรวย ทำทุกวิถีทางแม้โกงก็เอา ไม่มีใครถึงประชาชน แต่คนที่เราเรียกว่าคุณลุงจำลองศรีเมือง วันนี้ ถึงครบแล้วทั้งสี่ส่วนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนครับ อย่าอายเลยครับเวลาปรบมือต้องให้ดังๆให้ลุงได้ยิน ดังขึ้นไปอีก ดังขึ้นอีก ดังอีก คนอย่างนี้หาง่ายที่ไหนเล่าเอาดังๆเอาให้สุดหัวใจ
อ่าคุณลุงได้ยินไหมครับเนี่ยเสียงปรบมือ
ได้ยินนะ
ได้ยินแล้วครับ
คืออย่างนี้ ลุงมีหลักคิดอันหนึ่งนะ ว่าเอลุงโชคดีเว้ย ยังไม่แก่เท่าไหร่เลย ผมยังไม่ขาวเลย เราเปิดหมวกดูที่ขาวยังโอ้ย
เขาไม่มีผมอ่ะ
เรา เราโกนบังตาไว้ก่อน
อ๋อ
อีกเรื่องหนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆ แผ่นดินนี้ สามสิบกว่าปีที่แล้ว เราได้ยินพี่น้องประชาชนได้ยินสื่อมวลชน เรียกคนคนหนึ่งว่าลุง ซึ่งในขณะนั้นผมคิดว่าลุงในทางสาธารณชน ในทางความเข้าใจของพี่น้องประชาชน มีลุงอยู่คนเดียว คือคุณลุงจำลองศรีเมือง ผ่านมา ในรอบสิบปีทางการเมือง เราได้ยินอีกหลายลุง เราได้ยินชื่อ ลุงตู่ ลุงป้อม ลุงป๊อก วันนี้ ถึงเวลาที่บ้านเมือง กำลัง อยู่ระหว่างที่ ประชาชนถูกบังคับให้ไปสองทิศทาง ทางที่หนึ่งก็ไปเจอกับเสือ ทางที่หนึ่งก็ไปเจอกับจระเข้ ไม่มีทางอื่น ประชาชนกำลังถูกบีบให้เลือกไปเจอเสือกับจระเข้ ในความหมายคือเดรัจฉานทั้งคู่
ว้าว
ก็มีจำนวนประชาชนไม่น้อย ที่เลือก เอาละวะ กูเลือกเสือก็ได้เว้ยอย่างน้อยก็ยังมีชื่อค่ายเว้ยบูรพาพยัคฆ์ ประชาชนอีกฝั่งหนึ่งก็เลือกจระเข้ แต่ว่าลืมไป ว่าสัตว์ทั้งสองชนิดนี้เนี่ย กินเนื้อเป็นอาหาร และถ้าใครอยู่ ก็จะอยู่ในสถานะของเหยื่อ ซึ่งหมายความว่ามีโอกาสโดนกินได้ตลอดเวลา แต่ว่า ในความเป็นประชาชนในความเป็นมนุษย์ในความเป็นคน ยิ่งถ้าเราในความเป็นคนที่เรามีบุคคลที่เราสามารถยกย่องเชิดชูและเดินตามได้ แน่นอน เราควรจะต้องเลือก วิถีทางที่ออกจากทางบังคับ นั่นหมายความว่าเตะทั้งเสือเตะทั้งจระเข้ ไม่ต้องอยู่กับมัน แต่อยู่กับพี่น้องประชาชนด้วยกันเอง ฉะนั้นสถานการณ์วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนต้องตัดสินใจ บนข้อมูลง่ายๆสามสิบปีที่ผ่านมามีลุงคนหนึ่งชื่อลุงจำลอง วันนี้มาถึงวันนี้ชื่อนี้ ภาษามังสวิรัติบอกว่าคลีน ภาษาการเมืองบอกว่าไร้ทุจริตคอร์รัปชัน นี่ภาษาการเมือง ส่วนอีกลุงหนึ่งเข้าสู่สมการการดิววันนี้ พี่น้องค่อยๆตัดสินใจ ว่าวิถีชีวิตข้างหน้าการเมืองเศรษฐกิจสังคม เราจะเดินทางตามเส้นทางของลุงแบบไหน ส่วนผมเลือกเส้นทางของลุงจำลองศรีเมืองครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เดี๋ยว มันมีความจริงอยู่ว่าทุกคนที่นั่งในที่นี้ยกเว้นลุง ชื่อจำลอง มีอยู่คนเดียวใช่ไหมจำลอง ไหนมีใครบ้างไหมที่ชื่อจำลองไม่มีหรอก
มีจำนง
ต้องนึกถึงความจริงนะ เขาจำลองแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น มีไหมที่เขาไม่จำลองสิ่งที่ไม่ดี และลองคิดดูว่า ชื่อจำลองนี่ดีกว่าชื่อคล้ายๆกันทั้งสี่ชื่อเลย จำเลย จำลอง จำนอง จำนำ นี่แหละครับ
จำนนด้วยนะก็ไม่ดีนะ
ครับก็ ขอคารวะ ลุงจำลอง
คุณสาวิทนะครับ
ผมสาวิทแก้วหวานนะฮะความจริงก็
อันนี้ดีกว่า
ความดีลุงจำลองศรีเมืองเนี่ยเป็นบุคคลคนหนึ่งในประเทศนี้นะที่เรากราบไหว้ โดยที่ไม่ต้อง ตะกิดตะขวงใจแล้วก็ด้วยความปล่อยใจแล้วก็ปล่อยวางว่าบุคคลนี้คือคนที่ทรงคุณค่า นะในทุกๆด้าน ดังนั้นวันนี้ก็ดีใจที่ได้มางานของลุงแล้วก็ความจริงผมเองก็ ร่วมงานกับ คุณลุงนะต่อสู้ตั้งแต่เหตุการณ์
ที่จริงวันนี้ไม่ใช่งานของลุงนะ แต่มีการไปพวกเรานะที่กำหนดไว้ ว่าเป็นงานฉลองครบ แปดสิบแปด ปี แปด เดือน แปด วัน ของคนที่จำลองศรีเมืองต่างหาก
ครับ
ไม่ใช่งานที่ลุงกำหนดนะ
ครับ
ลุงมาในฐานะ มาช่วยตอบคำถาม
<laughs> ก็เช่นเดียวกันครับเราที่มาก็ใกล้ๆกันดังนั้นผมเองก็ ร่วมต่อสู้กับลุงจำลองก็ตั้งแต่เหตุการณ์พฤษภาคม สองพันห้ร้อยสามสิบห้า อยู่ใกล้ วันที่ลุงจำลองโดนจับ นะครับในวันนั้นแล้วก็เหตุการณ์การเคลื่อนไหวชุมนุมของภาคประชาชน สองสาม ครั้งที่ผ่านมาเราก็ทำงานร่วมกัน นะครับบน วิถีทางที่เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติและก็ประชาชนเรื่อยมา แล้วก็วันนี้ผมเชื่อว่าก็ทุกคนกำลังทำอยู่เพียงแต่ว่าบทบาทภารกิจหน้าที่อาจจะแตกต่างกัน ดังนั้น วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมคิดว่าประเทศไทยอย่างที่ทนายนกเขาบอกเนี่ยมันถึงจุดที่เราจะไปทางไหนดี ในขณะที่ประชาชนคนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในภาวะที่ยากแค้นขัดสนมากในขณะนี้ผมอยู่ใน ฝ่ายของฝ้าของกรรมกรเนี่ยอันนี้ชัดเจนมากว่ามันอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ยาก การทุจริตคอร์รัปชันเต็มแผ่นดินไปหมดในขณะนี้ทุกวงการ นะครับดังนั้นนี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศที่ทำให้คนยากจนลง ในขณะนี้ดังนั้นวิถีทางที่มองไปข้างหน้าเนี่ย ผมก็ยังมองไม่เห็นว่ามันจะไปยังไงถ้าประชาชนไม่ตื่นขึ้น ไม่สำนึก ถึงคุณของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และก็รวมทั้งการซื่อสัตย์ต่อตนเอง ดังนั้น การตัดสินใจที่จะมองไปข้างหน้าและก็ร่วมกระบวนการในการเคลื่อนไหวต่อสู้จึงเป็นอีกความสำคัญหนึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นไปใต้สถานการณ์ที่บอกว่าเขาดิวกันมั่งอะไรกันมั่งวันนี้ผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับกลุ่มคนหลายกลุ่มเนี่ยมีความต้องการมีความประสงค์แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนส่วนใหญ่ยังยากจนอยู่ในขณะนี้ดังนั้นการต่อสู้บนบริบท นะเพื่อรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเนี่ยผมคิดว่าหนักหน่วงสาหัส มากยิ่งขึ้นดังนั้นการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นเวทีที่สะพานชมัยมรเชษฐ์ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไป สองสาม ครั้งที่ผ่านมานะครับก็ยังเห็นถึง หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องหนุนช่วยกันในอนาคตข้างหน้าดังนั้นสิ่งที่ พี่น้องชาวกองทัพธรรมสันติอโศก นะครับซึ่งรวมทั้งลุงจำลองด้วยที่ต่อสู้กันมาบอกว่าอันนี้ก็เป็นกำลังหลักเช่นเดียวกันในการขับเคลื่อนต่อสู้ในอนาคตข้างหน้าดังนั้นพวกเราเองที่มาวันนี้ด้านหนึ่งก็มาคารวะ ลุงจำลองถึงแม้ว่างานนี้ไม่ลุงจำลองว่าไม่ใช่งานของลุงจำลองแต่เราก็เต็มใจที่จะมาในการคารวะกับคนดีของแผ่นดิน นะครับดังนั้นก็อยากให้ลุงจำลองเนี่ยเป็น อะไรก็เรียกว่าเป็นยืนอยู่นะครับแม้ว่าเราจะอวยพรอย่างไงให้ลุงจำลองลุกเหินเดินได้ความจริงก็อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ด้วยเงื่อนไขด้วยอายุด้วยสภาพร่างกายเราก็รู้กันอยู่ว่านะครับคนอายุแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าเนี่ยใจฟิตปึงปังแบบคนอายุสิบห้าเนี่ยยี่สิบห้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่เราอยากให้ลุงจำลองอยู่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีหรือมากกว่านั้นใช่หรือเปล่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ได้เป็นสิ่งที่ได้เปรียบเทียบเห็นว่าคนที่ดีต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมืองมาตั้งแต่ วัยหนุ่มนะครับสละชีวิตราชการที่จะมีความก้าวหน้าเป็นถึงนายพงนายพลเนี่ยแล้วออกมาต่อสู้เคลื่อนไหวกับภาคประชาชนแล้วเดินในเส้นทางธรรมเนี่ยมันมีอยู่จริงแล้วก็สามารถที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้จริงนะครับดังนั้นสิ่งที่
นี่ เดี๋ยวนี้
ลุงจำลอง
คนไทยนะคนแก่ อยู่แค่อายุเก้าสิบ เก้าไปเก้าสิบเอ็ดนี่ ตายเยอะแล้ว
ลุงอาจจะเป็นคนพิเศษมากกว่านั้นก็ได้ <laughs> นะครับก็เป็นกำลังใจให้แก่พวกเราทุกคนนะครับและขอให้ลุงจำลองก็จงอยู่กับพวกเรานานๆครับขอบคุณฮะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณสาวิต
ก็ขอกราบคารวะนะครับลุงจำลองนะครับผมสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมนะครับ
เดี๋ยวคนถามเรารู้นี่ อายุเท่าไหร่ครับ
ผมอายุหกสิบห้าครับตอนนี้
ผมสีขาวกว่าลุงอีก
เออ
ครับ ก็ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องทั้งหลายนะครับว่าผม ได้รู้จัก กับคุณลุงเนี่ยมาหลายมิตินะครับท่านอาจจะไม่ได้ ได้ทำงานใกล้ชิดกับท่านนะครับเพราะ ผมเป็นนักข่าวมาตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นทหารนะครับเพราะนั้นเนี่ยคุณลุงจะมีมิติของหนึ่งในฐานะข้าราชการ นะครับสองนักการเมืองนะครับสามนักต่อสู้เพื่อประชาชนแล้วก็สี่ก็คือผู้ที่ ปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่อยู่ในธรรมะนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า สิ่งที่ คุณลุงได้ทำมาเนี่ยครับเราพูดได้ว่าคุณลุงเป็นปูชนียบุคคลคนหนึ่งของสังคมไทยนะครับที่มีคุณค่าควรแก่การเคารพและยึดถือเป็นแบบอย่าง เป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็ทำข่าวมาสี่สิบกว่าปีนะได้ติดตามบทบาทนะครับตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นยังเติร์กเมื่อเป็นทหารก็เป็นทหารที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางบ้านเมืองไปในทางที่ดีขึ้นนะครับไปเป็นเลขาธิการนายกของท่านพลเอกเปรมนะครับก็ได้ช่วยทำงานอย่างเต็มความสามารถและรัฐบาลพลเอกเปรมก็เป็นรัฐบาลที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับท่านมาเล่นการเมืองนะครับมาเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมนะครับสิ่งที่เราไม่เคยได้พบได้เห็นเลยใน เรียกว่าในนักการเมืองทั้งหลายก็คือความซื่อสัตย์สุจริตนะครับมาจากการที่ท่านปฏิบัติตัวอย่างสมถะเหมือนอย่างที่พี่แซมดินได้ได้พูดให้เราฟังและเราไม่รู้ว่าในชาตินี้เนี่ยเราจะเห็นนักการเมืองแบบคุณลุงหรือไม่นะครับและก็สุดท้ายนะครับก็คือในฐานะนักต่อสู้ที่ได้ต่อสู้นะครับอย่างเอาชีวิตเข้าแลกนะครับไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็ได้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานนะครับก็ขอให้ ยังไง ถึงแม้ จะอายุนะครับแปดสิบแปดปีแล้วแต่ก็ยังขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีสติแจ่มใสแบบนี้ตลอดไปครับจนสิ้นอายุขัยกราบขอบพระคุณครับ
ขอบขอบคุณคุณสนธิญาณมากครับ
สวัสดีครับลุงครับ
คุณหมอวรงค์นะ
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมหมอวรงค์นะครับ
<laughs>
คือด้วยความรู้สึกแรกที่ก้าวเข้ามา เรารู้แล้วว่าวันนี้มีงานสำคัญอยู่งานหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณลุงก็คือลุงจำลอง พูดจากใจแล้วว่าไม่เคยได้นั่งใกล้ลุงขนาดนี้มาก่อน สมัยก่อนๆเราจะเห็นลุงจำลองอยู่นู่นเพราะเราก็คือประชาชนธรรมดา บางครั้งเราเคยไปร่วมชุมนุมเราเคยเห็นคนไกลๆแต่ที่เห็นลุงบ่อยซ้ำในอดีตที่ผ่านมาคือหน้าหนังสือพิมพ์และทีวี วันนี้ดีใจฮะได้นั่งใกล้ลุงขนาดนี้ฮะ และพวกเราเชื่อไหมครับว่าท่ามกลางปัญหาของประเทศที่หลายๆท่านพูดถึง เรากำลังเผชิญทางแยกที่อันตรายของประเทศนะ คือจะหนีเสือก็จะปะจระเข้จะหนีจระเข้ก็จะปะเสือ และท่ามกลางความรู้สึกที่ผมพูดกับประชาชนทุกครั้งว่าอันตรายมากอันตรายมาก และทำให้ส่วนหนึ่งใจผมซึ่งก็ต้องโดดไปที่เวทีคปท.เพื่อไปช่วยพี่น้องในการสื่อสารกับประชาชนว่าวันนี้เราต้องเอาประเทศให้รอด แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าท่ามกลางที่ผมกังวลใจ เพราะผมรู้ว่าพวกเรายังไม่เข้มแข็งพอที่จะต่อกรกับพวกเขา ฝ่ายหนึ่งคือทุนสามานที่เงินเข้ามหาศาลและวันนี้ทำตัวอยู่เหนือกฎหมายทำลายกระบวนการยุติธรรม และอีกฝ่ายหนึ่งที่พยายามแบ่งแยกประชาชนที่ใช้คำว่าคนรุ่นใหม่แต่พวกนี้ก็คือ ทาสของจักรวรรดินิยม ที่มาปั่นหัวลูกหลานของพวกเรา การต่อสู้ชนะพวกนี้ยาก แต่ผมมาเจอลุงจำลองวันนี้ผมมั่นใจฮะ ผมมีพลังฮะ และผมก็เชื่อว่าวันนี้วันสำคัญของคุณลุงเนี่ยกับพวกเราที่มันรวมตัวกันพร้อมกันณขณะนี้ มันจะเป็นสัญลักษณ์ที่ดี ในการเริ่มต้น เดินทางบนเส้นทางเส้นนี้ที่มีลุงจำลองเป็นไอดอลในการต่อสู้ของพวกเราครับ ผมพูดจากใจจริงๆในทางการเมืองเราได้ยินคำว่าลุงเยอะเพราะหลายท่านพูดถึงอาลุงตู่ลุงป้อมลุงนุ่นลุงนี่แต่ที่สุดของลุงคือลุงจำลองศรีเมืองคนเดียวจริงๆ เราต้องเรียนรู้ฮะนักการเมืองหรือลุงทั้งหลาย พัง เพราะยึดติด แต่วันนี้ที่ผมมาเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าลุงท่านหนึ่งอดีตเคยเป็นแกนนำประชาชน เคยถูกจับและภาพที่ประทับใจพี่น้องประชาชนก็คือภาพที่การเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มีความจำเป็นต่อความขัดแย้งของสังคมไทยและสามารถนำพาสังคมไทยไปได้ และภาพที่คุณลุงกับ พลเอกท่านหนึ่งแล้วกันไม่ต้องเอ่ยชื่อท่าน ในภาพวันนั้นโดยมีป๋าเปรมนำเข้าไปแล้วตอนนั้นผมยังอายุประมาณสักสามสิบ มันเป็นภาพที่เราฝังใจเราประทับใจ และมันเป็นภาพที่ผมเก็บไว้ในใจในการต่อสู้อยู่เสมอว่าประเทศไทย ต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไปครับ และผมก็เชื่อว่าบรรยากาศในวันนี้ แม้ พวกเรานะฮะหลายๆท่าน หลายคนอาจจะมองว่าดูท่าทางผมจะเริ่มขาวนะ แต่ผมดูใจแล้วทุกคนพร้อมสู้ทุกคนใช่ไหมครับ งั้นเรียนคุณลุงจำลองตรงๆเลยนะครับวันนี้ผมมาแล้วผมมีกำลังใจ ในการที่จะต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมืองต่อไปฮะ และผมสัญญาต่อหน้าพี่น้องจริงๆนะฮะ คุณลุงในการไม่ยึดติด ในการสละ และที่สำคัญที่สุดก็คือความซื่อสัตย์สุจริตผมขอเลียนแบบลุงจริงๆฮะเลียนแบบนะฮะ เพราะผมเชื่อว่าประเทศที่มันมีปัญหาเพราะนักการเมืองมันโกง มันประพฤติไม่ชอบทำตัวเหนือกฎหมายแต่วันนี้ลุงจำลองทำทุกสิ่งทุกอย่างภาพวันนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ว่าลุงจำลองยังอยู่ในหัวใจประชาชนทุกคนฮะ งั้นการที่พวกเรามา มาร่วมแสดงความยินดีกับวันสำคัญของคุณลุงนะฮะเลขแปดทั้งหลายนะคนจีนเขาว่าเป็น เลขแปดจะเป็นเลขที่ดีมากนะ วันนี้สุดยอด งั้นวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ชัยชนะของประชาชนอย่างแท้จริงฮะ และถือโอกาสนี้ขออนุญาต ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของลุงจำลองศรีเมืองเลยนะครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมสักเล็กน้อย หลังจากที่หมอวรงค์พูดแล้วเนี่ยมันยังรู้สึกมัน มันหายไปสิ่งที่กำลัง กำลังกระแทกกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนผมคิดว่าหลายคนก็คาดไม่ถึง แน่นอนวันนี้เราเจออำนาจทุนที่ล้นมากๆเฉพาะบริษัทไฟฟ้าบริษัทเดียวนั้นเนี่ย เข้าไปเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนห้าของงบประมาณของประเทศแล้ว นี่ เอาไปแล้วและกำลังจะเอาต่อ ภายใต้การสนับสนุนของอำนาจฝ่ายการเมืองที่เรากำลังเผชิญอยู่ อำนาจอีกอันหนึ่งคืออำนาจ ทางการเมือง วันนี้เราเห็นแล้วว่าระยะเวลาไม่ถึง การดำรง ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ถึงหนึ่งเดือน สามารถที่จะ ทำลายคำพิพากษา ของศาลฎีกาทิ้ง หักกระบวนการยุติธรรมทิ้งทั้งหมดนี่อำนาจการเมืองในไม่ถึงหนึ่งเดือน ลองจินตนาการดูลองนึกดูว่าอำนาจนี้จะทำอะไรต่อไป อีกอันหนึ่ง ที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงและคนไทยไม่ค่อยสนใจ คืออำนาจของต่างชาติ วันนี้ของอำนาจของต่างชาติ พุ่งตรงสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งคือประเด็นทางศาสนา จะทำลายประเทศไหนได้จะทำลายให้คน ทุจริตคอร์รัปชันคนไม่สนใจกันคนเห็นแก่ตัวไม่ดูแลกัน คือต้องทำลาย ศาสนาหรือหลักธรรมของคนคนนั้นของประเทศนั้นที่มีอยู่ อันนี้เขาทำมาอย่างต่อเนื่อง อีกอันหนึ่งคือการพุ่งเป้าทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ ก่อนหน้านั้นหลายคนอาจจะคลุมเครือ แต่ผมคิดว่าหลังจากปี สองพันห้าร้อยหก สิบสอง การเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่การเกิดขึ้นของคนรุ่นใหม่ เราได้เห็นภาพของเอกอัครราชทูต ทั้งของอเมริกาทั้งของยุโรป เป็นสิบประเทศ ร่วมมือกันสนับสนุนกิจกรรมในการล้มสถาบันกษัตริย์ สนับสนุนกิจกรรมในการที่กระบวนการยุติธรรมเข้าตรวจสอบการกระทำของคนพวกนี้ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ประเทศไทยกำลังเผชิญไม่ใช่แค่อำนาจทุนอำนาจการเมือง หรือ อำนาจต่างชาติวันนี้สามส่วนถือว่า ครบถ้วนแล้วบนพื้นฐานที่ ภูมิรัฐศาสตร์ความขัดแย้งระหว่างประเทศกำลังขยายตัวอย่างรุนแรง ขอเวลาเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งข้อมูลข่าวสารวันนี้ จะบอกกับพี่น้องกองทัพธรรมว่ากำลังจะกลายเป็นโมเดลหลักในการดำรงชีพให้พ้นของประเทศไทยและของโลก พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่า วันนี้ประเทศอินเดีย ไม่ส่งข้าวออกแม้แต่เม็ดเดียวให้กับทุกประเทศทั่วโลกครับ ประเทศเวียดนาม ขายข้าวได้มากกว่าเราผลิตข้าวได้มากกว่าเรา วันนี้มีคำสั่งแล้วว่าห้ามขายข้าวทุกเม็ดออกต่างประเทศเด็ดขาดครับ จีน เราจะเห็นจีนที่ผ่านมา ใช้เงินในการทุ่มซื้อทองคำอย่างมากมายมหาศาล วันนี้จีนลด เรื่องทองคำใช้งบประมาณทั้งหมดซื้อข้าวสารเข้าประเทศจากทั่วโลกครับ ปัญหาคืออะไรเกิดขึ้น ปัญหาคือวันนี้ประเทศไทยกำลังส่งข้าวสารออกไปต่างประเทศจำนวนมากมายมหาศาล เราไม่เหลือข้าวสารติดประเทศ แต่ประเทศมหาอำนาจทั่วโลก กำลังส่งสัญญาณในการกักตุนอาหารทั้งหมดพี่น้องไปคิดดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้า วันนั้นไม่มีอาหาร วันนั้นแหละ สิ่งที่กองทัพธรรมทำมาหลายปีจะรู้ว่าประเทศจะอยู่ยังไงคนจะอยู่กันยังไงภายใต้การขาดแคลนทางอาหารนี่จะเป็นเรื่องสำคัญในเร็วๆนี้ไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้ เราเคยเจอในอดีต แต่ความซับซ้อนแตกต่างกัน แต่วิธีแก้ อย่าไปสับสน ว่าแล้วงั้นจะหาวิธีแก้ยังไง วิธีแก้คุณลุงจำลองทำมาแล้ว วันนี้ก็ต้องใช้วิธีนี้แบบเดิม คือใช้ธรรมะนำหน้า ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากวิธีการ ทางศาสนาวิธีการทางหลักธรรมบอกไว้แล้ว ประชาชนที่เอามาปฏิบัติ พ่อท่านลุงจำลองพี่น้องกองทัพธรรม ที่เหลือ ทำ หน้าที่ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินและเริ่มทำทันทีครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคนดีสร้างอาหารนะ คนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ
สร้างอาวุธ
เนอะ
เยี่ยม
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะคุณลุงจำลองศรีเมืองนะคะแล้วก็คุณลุงแซมดินเลิศบุตรนะคะที่ได้มาร่วมในรายการซักไซไล่เลียงคุณลุงจำลองศรีเมืองค่ะขอขอบคุณนะคะนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมค่ะขอบคุณคุณนิติธรล้ำเหลือหรือว่าท่านทนายนกเขานะคะคุณสาธิตแก้วหวานแล้วก็คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมขอเสียงตบมือให้กับท่านเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณลุงก็จะลงไป
เขาเขาให้เราลงแล้วครับ
พักข้างล่าง
<laughs> เขาให้เราลง
แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ โอ้เก้าอี้ <laughs> ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะโอ้คุณคุณหมอว่าลงเข้ามาหนักมากไม่ต้องเอาไป <laughs> เก้าอี้ไม้ ขอบพระคุณค่ะเป็นความเป็นกันเองมากนะคะต้องกราบเรียนนะคะบรรยากาศนี้เป็นเป็นความรู้สึกว่าประทับใจนะคะสิ่งที่พวกเราลูกๆหลานๆและผู้ที่ศรัทธาในสิ่งที่คุณลุงจำลองพาประพฤติพาปฏิบัติแล้วมันเป็นความรู้สึกที่อ๋อจะมาช่วยเก้าอี้ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เดือนทุกคนมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะคะในการร่วมกันแสดงความกตัญญูกตเวทิตานะคะในงานฉลองครบรอบ
ใช่ค่ะ
แปดสิบแปด ปี แปด เดือน แปด วัน วันอัฏฐาริยสัจจายุของพลตรีจำลองศรีเมืองค่ะวันนี้เราเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของการจัดงานแล้วก็จะเห็นพ่อแม่พี่น้องมาร่วม